สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Honda CRV สองจุดศูนย์ Gen สาม รถปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ รถใช้น้ำมันเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส รถบ้านลำดับที่ หนึ่ง เจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดง กุญแจรีโมทอยู่ครบทั้งสองชุด เลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถขับขี่ดีมาก ขับเคลื่อนสองล้อ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในเบาะหนังแท้สีดำเดิมโรงงาน ภายในกว้างขวางสวยสะอาดมาก ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ เจ้าของใช้รักษา ภาษีหมด ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอขายที่ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรถสวยอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ